กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์ก็อยู่กับคุณพี่ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อออสค่ะ
พี่ออสกับพี่
เจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบค่ะ
พี่ออสกับพี่เจี๊ยบเอาล่ะนี่ก็คือร้านอันสวยงามของพี่ออสและพี่เจี๊ยบที่เนี่ยคือที่ไหนบอกสิอยู่ที่ไหน
จ้า ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาค่ะ
ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาเพิ่งเปิดมาใช่ไหม
ค่ะ เพิ่งเปิดได้วันที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
และ
เมษา
สี่ถึงสิบได้สิบวันแล้วค่ะ
ได้สิบวันแล้วค่ะ
หนึ่งเมษา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วอ่าทีนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เก้าโมงถึงหกโมงเย็น
เก้าโมงถึงหกโมงเย็น
จ้ะ
นะแล้วของพี่ก็ของสวยงามทั้งนั้นเลยนี่ราคาถูกด้วย
จ้ะ ลดราคา
ขายร้อยเดียวเองไม่แพงด้วย
ค่ะ ลดราคาบางอย่างร้อยหนึ่ง
นะ เนี่ย แล้วก็มีบางอย่างถ้าอันไหนแพงก็ว่ากันไป
จ้ะ
ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็นี่ก็ร้อยใช่ไหมอันนี้ก็นู่นร้อยป่ะ
สองร้อยนั่นสองร้อย
สองร้อยผ้าคลุมไหล่จ้ะ
อันนี้สองร้อยอันนี้ร้อยก็ไม่แพงนะพี่หลักร้อยมาอุดหนุนพี่เขาได้มือถือบอกด้วยเบอร์อะไรพี่
จ้ะ ค่ะ ออสบอกเบอร์ออส
ช่วยบอกพ่อแม่พี่น้อง
ศูนย์แปดหก สองเจ็ดสี่ หกห้าแปดหก
อ่าเอาอีกทีหนึ่ง
สองเออศูนย์แปดหก สองเจ็ดสี่ หกห้าแปดหกค่ะ
ศูนย์แปดหก
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
หกห้าแปดหก
หกห้าแปดหกเขาเรียกตลาดน้ำ
ขอเชิญมาเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะคะ
เออโปรโมทการท่องเที่ยว
ค่ะ มาช่วยเหลือกันนะคะ
เขาเรียกพัทยา
พัทใน
นะฮะ
ค่ะ
พัทยาค่ะ
แล้วที่เนี่ยก็มีหลายร้าน
ค่ะ ของกินอร่อยค่ะ
เยอะแยะ
แล้วก็สินค้า
เขาบอกว่ามีสี่สิบกว่าร้านใช่ไหมพี่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปขยายอีกจริงไหมพี่
ขยายอีกไปโซนข้างหลังอีก พอดีช่วงมันติด
อ้าว
ค่ะ
โควิด
เดี๋ยวผมก็จะทำพิธีให้เอาตรงนี้แล้วกันนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาปากกานี่แหละเขียนตรงนี้แหละ
เป็นราคา
เอาสักยันต์มหาเศรษฐีให้เอาหัวมาเป็นตรงไหนที่บอกปวดปวดตรงไหนเป็นมากี่วันแล้ว
เป็นมานานแล้ว
เป็นมานานตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
ปวด
ฮะ
ปวดนิดนิด
ปวดนิดนิดกระดูกมันเคลื่อนหน่อยผมขอเอามือตบๆหน่อยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเคตรงนี้ดีกว่า เอ้า ลองดูดิยกดิหายยัง อืม กระดูกมันตรงแล้วเสวียงเลย เป็นไง
ได้พี่
นะ เป็นไง
ดีมากเลย
อืม
เมื่อก่อนหนูทำไม่ได้นะ <laughs> อืมได้ประมาณสักห้าหกเดือนอ่ะพี่
เป็นมากี่ปีแล้ว ห้าหกเดือน
เพราะหนูไปรักษาไปกายภาพอ่ะ
อ๋อแล้ว
อ่า
แล้วก่อน ก่อนที่ผมจะทุบๆให้เนี่ย
มันขัดมันเจ็บ
มัน มัน แล้วตอนนี้โล่งไหม
ตรงนี้โล่งอ่ะ
เอาทำเวียงดูสิ
อืม อืม
happy นะ
ปี
เอาอันนี้ก็จังหวะเจอกันพอดีนะเหมือนบุญวาสนาก็ช่วยกันไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องก็มาหาผมที่บ้านผม ตรงข้ามบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะฮะ กรุงเทพนะครับ โทรนัดล่วงหน้านะ มือถือผมก็ใน YouTube ก็เข้าไปดู ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 มือถือภรรยาผม ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง นะฮะ ก็ขอให้มาอุดหนุนร้านคุณพี่ชื่ออะไร
ชื่อออสค่ะ
ร้านพี่ออส แต่คุณพี่ชื่ออะไร
เจี๊ยบค่ะ
ร้านพี่เจี๊ยบด้วยนะฮะ พ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่กันทั่วโลกเนี่ยนะฮะ เข้ามาอุดหนุนพี่ๆเขา คนไทยนะ ต้อง
ค่ะต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
จ้าขอบคุณมากมายค่ะ
เนาะนะฮะ
ขอบคุณมากๆเลย
อ้าวมาเดี๋ยวลง
ขอบคุณนะ
ค่ะ
หัวให้มา
คะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
มาพี่มา
ค่ะ
สักยันต์เลย ให้รวยๆ อ้าว รวยๆเฮงๆทั้งคู่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว ให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งคู่เนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
โชคดีนะ
มากๆค่ะ
ะ
คะ
ค่ะโชคดี
โชคดีค่
โชคดีค่ะ
ค่
ค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ะ